สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วค่ะ ลมฝนมาแล้วค่ะ เมื่อกี้ร้อนเปรี้ยงอยู่เลยค่ะ แค่ครึ่งชั่วโมงเดียวอากาศเปลี่ยน เป็นแบบนี้เลยค่ะ มืดตึ๊ดตื้อมาเลย ดูสิคะ โอ้ยตายแล้ว ดูดิ มุมเนี้ยมืดค่ะ มืดตึ๊ดตื้อเลย มืดตึ๊ดตื้อเลยค่ะ มามุมเนี้ยนะคะ แต่มาอีกด้านหนึ่งนะ สว่างจ้าเลยค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวป้าจุ๊บจะหันกล้องไปให้ดูนะคะ ดูดิคะทุกคน ดูดิ แต่ว่าลมก็กำลังแรงค่ะกำลัง ดูดิมาหันมาด้านเนี้ย สว่างจ้า แต่หันมาอีกด้านหนึ่งด้านขวามือ ด้านขวามือตั้งเขามาแล้วค่ะทุกคนดูดิ ทั้งวันฝนไม่ตกแดดร้อนเปรี้ยงจนป้าจุ๊บต้องเปิดแอร์นะแต่ดูดิตอนเนี้ยสงสัยคืนนี้คงจะนอนหลับสบายอีกแล้วค่ะทุกคน นอนหลับฝันดีอีกแน่ๆ ก็ไม่รู้นะ คิดเอาเองค่ะว่าจะฝันดี ฝันเห็น FC ฝันเห็น FC ทุกท่านค่ะอ๋อป้าจุ๊บก็ยังไม่ได้ออกไปไหนค่ะทุกคน ก็อยู่แต่ในละแวกนี้แหละค่ะ ในบ้าน ได้ยินไหมคะเสียงฟ้าร้องละ หมาตกใจเสียงฟ้าร้องมันก็จะเห่านะคะ ทุกท่านป้าจุ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเสียงหมาเห่าเนี่ย มันจะติดเหลืองไหมแล้วเดี๋ยวค่อยแก้เอาเนาะไปเรียนรู้การแก้เหลือง น้องเทพเขาก็บอกหรอกค่ะป้าจุ๊บก็เข้าไปดูในหลังบ้านอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ของตัวเองมันยังเปิดสร้างรายได้ยังไม่ได้เนาะเพราะว่ามันยังไม่ผ่านกฎข้อที่2ก็เลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ทุกคนก็ ค่อยๆไปเดี๋ยวป้าจุ๊บทำอะไรตรงไหนไม่เป็นเดี๋ยวป้าจุ๊บก็จะไปหาคนที่เขาเป็นน่ะเนาะให้เขาจับมือเราทำอ่ะเพราะว่าเมื่อวานวันก่อนป้าจุ๊บนอนไม่หลับแล้วเข้าไปดูในแอปKineMaster แล้วป้าจุ๊บไปอัปเดตมาใหม่ทีเนี้ยมันเปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้นะแต่ป้าจุ๊บทำไม่ถูกเลยโอ้ยตายแล้วค่ะทุกคนฟ้าร้องใหญ่เลยสงสัยต้องขอลงคลิปนะคะ ฟ้าร้องอย่างนี้ไม่กล้าถ่ายต่อแล้วค่ะทุกท่าน ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะทุกท่าน เพื่อที่ว่าป้าจุ๊บจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ออกมาให้ชม อีกต่อนะคะ อีกต่อไปนะคะ อยากจะทำคลิปยาวๆอยู่ค่ะ แต่ว่าฟ้าร้องแบบนี้น่ากลัวน่ากลัวค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอให้ FC ทุกท่าน FC ที่น่ารักทุกท่านของป้าจุ๊บ จงมีแต่โชคดี มีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ